สวัสดีครับเพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับวันนี้ ผมพามาดูที่ สี่ ไร่ ผมแบ่งเป็นล็อกล็อกละ สี่ ไร่ครับ มีทั้งหมด สี่ ล็อก เดี๋ยวผมพาลงมาดูครับ เป็นถนนเส้นบ้านหนองแวงที่จะไปบ้านนาแกตำบลนาหนองทุ่มครับ ถนนเส้นนี้คือทางหลวงชนบท หนองแวง นาแกเข้านาหนองทุ่มออกแก้งคอครับ สามารถวนกันได้แล้วก็ออก อาด้านหลังผมก็คือไปบ้านโคกกุงตำบลโคกกุง ตอนนี้เป็นเทศบาลโคกกุงแล้วครับ แล้วก็ขึ้นบนเขาก็คือท่ามะไฟหวาน เดี๋ยวผมพาลงไปดูครับ ที่ดินแปลงนี้ผมแบ่งแยกไว้เรียบร้อยแล้วครับ รอรับโฉนด เดือนธันวาคม ก็จะเป็นล็อก เอ หนึ่ง ตรง ธงสายลุงนี่แหละครับ ตัดมา หาธงสีแดงนี่คือ เอ หนึ่ง เอ สอง ก็คือสีแดงไปถึงสีฟ้า และ เอ สาม สีฟ้าถึงสีเหลือง และสีเหลืองไปสุด แดนนู้นมีเสาไฟฟ้าอยู่ครับ เป็นสี่ล็อก เอ สี่ สุดท้ายนู้นก็คือขายแล้วนะครับ เหลือ เอ สาม เอ สอง และ เอ หนึ่ง ส่วน เอ หนึ่ง นี่มี ห้า ไร่ หนึ่ง งานกับอีก เจ็ดสิบหก ตารางวา นะครับ ถ้าใครอยากได้ ที่ดินเอาไว้ ทำบ้านสร้างบ้านนะครับ ถม นิดหน่อยครับ ถมเข้าไปทำบ้านได้เลยเหมือน บ้านหลังนี้เลยครับ เหมือนบ้านชาวบ้านนี่เลยครับ ด้านหลังก็เป็นวิวภูเขาและก็ด้านหลังแปลงที่ดินก็เป็นทุ่งนาสวยๆ สามารถซื้อ สี่ไร่ทำนาได้ด้วยและ สร้างบ้านได้ด้วยในราคา ไร่ละ สองแสน บาท ผมบอกเลยว่าหาที่ไหนไม่มีแล้วครับ ไร่ละ สองแสน บาทติดถนนลาดยางทางหลวงชนบท ตำบลโคกกุง อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ผมคิดว่าผมขายถูกที่สุด ในละแวกนี้ในย่านนี้แล้วครับ ใคร สามารถซื้อได้ถูกกว่านี้ลองซื้อดูครับ ไร่ละ สองแสน บาทหาไม่มีหรอกครับ ติดถนน ทางหลวงชนบท สวยๆแบบนี้เลย สี่ไร่สามารถสร้างบ้านได้ ทำนาได้ ทำสวนได้ นี่ครับ ด้านหน้าสวยๆ ถ้าใครอยากได้สองไร่สองล็อกสามล็อกได้หมดครับ ตอนนี้เหลืออยู่สามล็อก เพราะว่า ล็อก เอ สี่ ขายแล้วครับ ก็เหลือ เอ สาม เอ สอง และ เอ หนึ่ง นะครับ วิวสวยๆอย่างนี้เลย ถนนเส้นนี้ ออกไปที่ตำบลโคกกุงเข้าที่แก้งคอเลี้ยวซ้ายก็ขึ้นที่ท่ามะไฟหวานไปมอหินขาวพระธาตุชัยภูมิอนาคตก็เป็นอำเภอใหม่ ที่ท่องเที่ยวอยู่ด้านบนทั้งหมด ขับลงมาจากบนเขาลงมาถึงแปลงที่ดินนี้นิดเดียวครับแป๊บเดียวถึง ส่วนแปลงที่ดินนี้ห่างจากตัวแก้งคอก็ สิบสอง กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดชัยภูมิ สี่สิบแปด กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร สามร้อยสามสิบ กิโลเมตรครับ จะไปทางนี้ก็ได้ หรือไปทางนี้ก็จะไปที่บ้านนาแกตำบลนาหนองทุ่มอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ บ้านนาหนองทุ่มบ้านนาแกคือเป็นตำบลที่ใหญ่ที่สุดในตัวอำเภอแก้งคร้อ มีประชากรเยอะที่สุดก็อยู่ด้านในนี้ครับ ก็ขับเข้าไป สามารถเลี้ยวซ้ายก็ออกที่แก้งคร้อออกที่ไปชัยภูมิไปขอนแก่นได้หมด นะครับ ทางวนกันได้หมด ส่วนทางนี้ก็ออกแก้งคร้อได้ ก็จะไปออกบ้านโป่ง สังออกที่บ้านเซียมป่าหม้อและเข้าแก้งคร้อได้เลยครับ อันนี้ก็คือเป็นทางลัด ที่ชาวบ้านลัดกัน ไปที่แก้งคร้อนะครับ ด้านหน้าแปลงที่ดิน ก็จะมีน้ำประปาส่วน ชาวบ้านนะครับ น้ำประปาหมู่บ้าน น้ำประปาหมู่บ้านนะครับ อย่างนี้เลย อยู่หน้าแปลงที่ดิน ทุกแปลง และมีไฟฟ้า นะครับ ไฟฟ้าใช้ก็คือไฟฟ้าเข้า สร้างบ้านได้เลย นะครับ ไฟฟ้าดึงเข้าสร้างบ้านได้เลย มีน้ำ ประปา มีไฟฟ้าครบทั้งหมด และ ซื้อที่แปลงนี้สามารถสร้างบ้านได้ เปิดร้านค้าได้ ทำนาได้ ทำสวนได้ ด้านใน ก็เป็น ทุ่งนาสวยๆ มีน้ำตลอดปี ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ ขอบคุณครับ